Hello, this is to publicize the opening of admission at Ao Leuk Industrial and Community Education College. ยินดีต้อนรับสู่วิทยาลัยการอาชีพอ่าวลึก วิทยาลัยการอาชีพอ่าวลึกตั้งอยู่ที่ 30 หมู่ 4 ตำบลคลองหิน อำเภออ่าวลึก จังหวัดกระบี่ รหัสไปรษณีย์ 81110 ไปรับชมแผนกและสาขางานที่เปิดรับสมัครกันเลยครับ
วิทยาลัยการอาชีพของเราได้เปิดรับสมัครระดับชั้น ปวช และ ปวส ปีการศึกษา 2567
แผนกที่เปิดรับสมัครระดับ ปวช ได้แก่ สาขางานคอมพิวเตอร์ธุรกิจ สาขางานการโรงแรม สาขางานการท่องเที่ยว สาขางานการบัญชี สาขางานอาหารและโภชนาการ สาขางานยานยนต์ สาขางานไฟฟ้ากำลังค่ะ
แผนกที่เปิดรับสมัครในระดับ ปวส สาขางานเทคโนโลยีดิจิทัล สาขางานเทคนิคยานยนต์ สาขางานช่างไฟฟ้ากำลัง สาขางานการท่องเที่ยว สาขางานอาหารและโภชนาการ สาขางานการบัญชี สาขางานการโรงแรม มาสมัครกันเยอะๆ นะครับ